เราทำฉันทะความพอใจ ให้เกิดขึ้น พอใจ ที่จะ ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน พร้อมกับลมหายใจเข้า พร้อมกับลมหายใจออก ในการประคับประคอง สติ อยู่กับ ลมหายใจในปัจจุบันนั้น เราจะใช้คำบริกรรม ได้หรือเราจะ นับ ลมหายใจก็ได้ ถ้าจิตเราฟุ้งซ่านการนับลมหายใจ ก็ช่วยได้ โดยช่วยได้ดี นับ หายใจเข้าหนึ่งออกหนึ่งเข้าสองออกสอง เข้าสามออกสามเข้าสี่ออกสี่เข้าห้าออกห้า แล้วก็ตั้งต้นใหม่ นับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหก แล้วก็ตั้งต้นใหม่นับหนึ่งถึงเจ็ด ตั้งต้นใหม่หนึ่งถึงแปด ตั้งต้นใหม่หนึ่งถึงเก้า ตั้งต้นใหม่หนึ่งถึงสิบ นี่ก็คือหนึ่งรอบ ถ้าเผลอ ต้องเริ่มต้นที่การนับหนึ่งถึงห้า ต้องหนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงหกหนึ่งถึงเจ็ดหนึ่งถึงแปดหนึ่งถึงเก้าหนึ่งถึงสิบโดยไม่เผลอเลย จึงผ่าน เรียกว่าได้สำเร็จ ประสบความสำเร็จในการนับ ได้หนึ่งรอบ ได้หนึ่งรอบ ก็ พยายามให้ได้สองรอบ สองรอบก็เป็นสามรอบ ถ้ามีสติตลอดการนับ ลมหายใจทั้งสามสามรอบไปแล้ว คงไม่ต้องนับแล้ว มันก็มาอยู่กับธรรมชาติของลมหายใจ ให้จิตใจอยู่กับลมหายใจใน จุดใดจุดหนึ่ง ที่เรารู้สึกสบาย ไม่อึดอัด จะอยู่ภายในโพรงจมูกและจะอยู่ปลายจมูกและจะอยู่ที่ริมฝีปากจะอยู่ที่คอจะอยู่ที่ลิ้นปี่จะอยู่ที่ท้อง ได้ทั้งนั้น แต่ให้จิตตรง นิ่งอยู่ตรงจุดนั้น นี่เพื่อจะช่วยให้เกิดความผูกพันระหว่าง สติ ตัวรู้กับ ลมหายใจ คอยสังเกตลักษณะอาการ ต่างๆของ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เช่นความอุ่นหรือความเย็น ความยาวหรือความสั้น ความ ละเอียด หรือความหยาบ ตั้งใจกำหนดตั้งใจรู้อยู่ตั้งใจตื่นอยู่กับหนึ่งลมหายใจก่อน หนึ่งลมหายใจเข้าลมหายใจออก แล้วก็ตั้งต้นใหม่ หนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก ต้องเอาใจใส่ให้ความเคารพ กับทุกๆลมหายใจ เมื่อจิตตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันกับธรรมชาติของ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก สุขเวทนาก็ย่อมเกิดขึ้น ถ้าเรา ตื่นรู้อยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อย่างต่อเนื่อง ไม่เผลอ ปีติ มันจะเกิด ถ้าปีติหรือความสุขเกิดขึ้นในระหว่าง การ อยู่กับลมหายใจเราก็มีหน้าที่รู้เท่าทัน ไม่ต้องยินดีไม่ต้องยินร้ายไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องกลัวว่าหลง เพราะถ้าเรารู้เท่าทัน ความสุขหรือปีติ ที่เกิดขึ้น เราก็ได้กำลังใจ ในการปฏิบัติต่อ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ความจำ ความคิด ก็ไร้ค่าทั้งนั้น ไม่มีแก่นสารสาระอะไร ก็เป็นของสักแต่ว่า แล้วก็หลงอยู่กับอารมณ์ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว แล้วเราได้อะไรมาเป็นกำไร เป็นกำไรชีวิต เป็นกำไรในวัฏสงสาร ไม่มีอารมณ์ใด ไม่มีสัญญา ไม่มีสังขาร ไม่มีของปรุงแต่งที่ไหน ที่จะเป็นที่พึ่งทางใจเราได้ แต่ภาวะที่ตื่นรู้ ตื่นรู้ความจำ ตื่นรู้ความต่อความคิด รู้เท่าทันธรรมชาติของมันตามความเป็นจริง นั่นก็เป็นที่พึ่งของเราได้ ในการภาวนา ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้อง แสวงหา ก็มีหน้าที่ รักษาตัวรู้ ให้ปรากฏชัดอยู่ในจิตใจเรา ในปัจจุบันยังต่อเนื่อง ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก